เอาแล้วกาวสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกันนี่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยครับทุกคนวันนี้
กินไหมกินไหม
เราก็เอาชีวิตรอดอีกแล้วครับทุกคน วันนี้เราอยากผู้ช่วยแล้วครับผู้ช่วยยังไง
เดี๋ยวกินนะ
ว่าไงผู้ช่วยเปลี่ยน skin อีกแล้ว skin อะไรครับเนี่ยวันนี้เราจะมาสร้างบ้านนะใช่เรามีผมได้ปืนพื้นที่เลยครับทุกคน ตอนที่แล้วเราได้ไปเจอ เราไปเจอ lucky block ที่โคตรจะใหญ่แล้วก็บอกเลยว่าโคตรจะสูง เราบอกเลยว่าเราจะเป็นของดีเอาเรื่องเลยใช่ไหมมันแต่ว่าเราจะไม่สามารถ เอาได้ทั้งหมดนั่นหรอกนะเพราะผมไม่มีแรงจะขุดทั้งหมดนั่นหมดนะ เอาอาจจะต้องสร้างบ้านสักหน่อยเพื่อเราต้องมีเสบียงเก็บของนะนี่ผมปืนพื้นที่แล้วตรงนี้เลย บอกเลยว่าเราจะน่าจะมีพื้นที่เก็บของนะเพราะว่าแต่ละอย่างที่เราเก็บตัวนู้นที่เก็บของไหมนั่นที่เก็บของผู้ช่วยตั้งไว้ แล้วของแต่ละอย่างของเราก็อยู่ข้างบนหมดเลย ผู้ช่วย แล้ว
ต้องขุดแล้ว
ผู้ช่วยจะต้องย้ายของนะถ้าผู้ช่วยขุดมาปุ๊บแล้วมันต้องจะตกลาวาหมดแน่นอน
ไม่เดี๋ยว
แล้วนี่ก็คือต้นไม้ผู้ช่วยปลูกลืมปลูกแล้วนะของคือของผมโคตรเยอะมันเยอะเกินนะมันนะคือมันเยอะเกินแบบทำไรไงวะเนี่ยผู้ช่วยนี่ไม้นี่มาเก็บไม้เร็ว
เรา
เก็บไม้ บล็อกไม้เนี่ย นี่ เริ่มเก็บหญ้าด้วยไอ้นี่
ถ้าเราจะได้
เก็บเพชรไปแล้วกัน อ้าวเก็บเองแล้วกันฮะ โอเค โอ้ยรอ เอาล่ะแต่เราจะสร้างบ้านเป็นเรื่องเราจะสร้างบ้านเป็นบ้านหินนะ โอ้ยร้อน โอเค <laughs> โอเคหายร้อนแล้วเมื่อกี้มันหายจังเลยวะเนี่ย โอเคเอาล่ะจะสร้างนี่ คนอาจจะงงๆนะว่าผมสร้างไงโหไม่รู้กัน เอาจึ๊บ เอ้ยมันมืดแล้วแฮะ มันมืดอย่างเร็ววะเนี่ย
ไป ที่สอง
เอาจึ๊บ เอาล่ะผู้ช่วยเราผู้ช่วยขุดหินแล้วกันนะผมจะสร้างบ้าน โอเคนี่ผมสร้างบ้านในบ้านเรามันไม่ใหญ่โตขนาดนั้นมั้ง อาจจะใหญ่ก็ได้เพราะบ้านเรามันแล้วก็เรากองแกงอยู่นะ โอเคนี่ เชิบบ้านแบบ basic เลยนะมันเข้าแต่ basic เกินไปอันนี้แต่ก็น่าจะได้แล้วนะ เราก็ต้องขุดหินต่อใช่ไหมเนี่ย ก็ข้างกันแต่นานนะเรื่องสินะ โอ้ย เฮ้ยเอาล่ะซึ่งว่าตอนนี้เรามีต้นไม้อยู่15 อันใช่ไหม ผมว่าให้ผู้ช่วยจัดการแล้วกันนะผู้ช่วยมีบล็อกดินไหม ถ้าผู้ช่วยมีบล็อกดินเนี่ยเอาไปปลูกกันทีละที่แล้วกันนะเพราะเรามีอยู่5 อัน เอาแยกย้ายนะผู้โอ้ยไปเผื่อเก็บเฉยเลยต้นไม้นี่มันสงสัยไม่รักผมนะ เอาไปเลย
ก็ไม่รักฉัน
เอาไม่รักผู้ช่วยนะ ไม่รักผู้ช่วย เอา วางทิ้งเลย เพื่อทุกคนดูตัวผมนะตัวผมมีเพชร อุปกรณ์เพชรโคตรเยอะอะผมควรต้องเก็บแล้วแหละแต่ว่าถ้าผมเก็บ ยังไง ผมเอาคือไงของมันคือกล่องมันมีเยอะเกินอ่ะของในกล่องแม่ยังไงของในกล่องมันน้อยอะนะ มันน้อยเกินโอ้โห มันร่วงหมดเลยวะเนี่ย โอ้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 ยโอ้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 ยเออช่วยมีอะไรหรือโอ้ยติดอะไรวะน่ะ มีอะไรผู้ช่วย Golden Apple ของเต็มเอา โอเคช่างมันแล้วกัน นี่แหละแบบนี้เขานะมันจะได้นู่นนะ นี่โอเคการันตีเขานะว่าไม่ผ่านแน่ การันตีเลยจากผมโดยตรงโอเคดูขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆของไม่หาย นี่แหละคือนี่คือการขุดถูกวิธีนะ นี่แหละคุณสามารถเอานำไปใช้ได้ดูสิผมไม่ของคือไม่มีอะไรตกลาวาเลย ถึงมันจะเป็นเสียงเหมือนลาวาโดนมาลาวาเผานะแต่มันน่าจะเป็นบั๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันดูดิมันเหมือนเสียงอะไรเผาเราอ่ะเหมือนหินมันเผาอ่ะแต่ผมก็ได้นะ แต่บางอันก็ไม่ได้แต่มันก็ได้100%อยู่นะ ก็ได้อยู่ เอาล่ะของผมเต็มแล้วผมต้องใช้แล้วแหละ เดี๋ยวมันจะร่วงเรา โอเคบ้านของเราก็จะสูงแล้วนะ โอเค ไม่รู้มันกี่บล็อกกันนะผมก็สร้างบ้านธรรมดาธรรมดาใช่ผมธรรมดาธรรมดาจริง เอาละเราก็จะต่อนี่ก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้มันเท่ากันหรือเปล่า โอเค เอาปั๊บ นี่ไงได้แล้ว ประมาณไหนวะกี่บล็อกวะเนี่ย หนึ่งโอ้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  หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอเค5บล็อกแล้วนะเราต้องตั้งประมาณ5บล็อก หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค5บล็อก ก็ได้อยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้า ถูกไหมเนี่ย อันนี้ถูกป่าวะเนี่ย ก็น่าจะได้แล้วมั้ง ผมไม่รู้ว่าทำอะไรของผมแต่ว่าผมก็จะสร้างบ้านคล้ายๆบ้าน NPC เดี๋ยวแล้วกันนะ บ้าน NPC แต่เวอร์ชันอัปเกรดแล้วนะ โอ้โห โอ้โห โอเค มันตั้งยากแล้วนะตอนนี้ผมยังไม่ขุด lucky block ทีนะ เอาผู้ช่วยตายได้ไง ผู้ช่วยดูนู้นเห็นเหรอ ก็ตายไปไงวะเนี่ย ก็นะก็เกิดไม่ได้ไม่ต้องห่วงครับทุกคนก็ตายได้ก็เกิดไม่ โอเคได้อยู่ เจอ โอเค ทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ยถามเถอะ ก็ถามหน่อย ไม่รู้ตัวเองทำไปเพื่ออะไรกันนะ เติบ เติบเติบเติบ โอเคได้ เวอร์ชัน ประหยัดงบหน่อยนะ เชื่อ อะไรผู้ช่วย มีปัญหาอะไรหรือ เจ้าทำอะไรหรือว่าเจ้าทำโยนทิ้งไปหมดแล้ว ไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อ Hello กาย creeper เฮ้ยผู้ช่วยตีเลย โอเค ตาย โอเครอดโอ้ยเป็นแผนที่ genius ที่สุดที่ผมทำมาเลย genius แม่ทุกคน เป็นแผนที่สุดยอดไปเลยผู้ช่วยดีเตือนผมว่านะบ้านผมเละไปแล้วโอ้ยโอ้ย อะไรครับเนี่ย มีเรื่องยังมีอีกเหรอ
แป้งพัก
เอ้าทำไม ทำไมผู้ช่วยไม่ละเจอผมดูแปลงทางเหรออ๋อโอเคก็ได้นะก็ถือว่าได้อยู่ผู้ช่วย ก็เริ่มทำขอบด้วยนะส่วนแผนอันต่อไปของผมก็คือ ก็เคยเห็นตรงนู้นไหมมันก็จะมีบล็อก lucky block อยู่ตรงนู้นไกลสุดโคไปเลย แล้วผมจะไม่ ต้องใช้ บล็อก หินข้างจะเยอะเลยนะผมตายอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่อยากตายอ่ะ เอ้ามันเกิดได้ไงวะเนี่ย